ผลการสำรวจของนิด้าโพล นะในประเด็นเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นการสำรวจของนิด้าโพลระหว่างวันที่สองถึงสามธันวาคมปีหกเจ็ด นะมีกลุ่มตัวอย่าง นะ หนึ่งพันสามร้อยสิบ คน แล้วก็เขาสร้างความเชื่อมั่นนะครับหรือความ นิ่งหรือความเที่ยงของการ สำรวจนั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในประเด็นว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะผลสำรวจออกมา ยี่สิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าต้องการมาก นะ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง นี่ไม่ต้องการ แล้วก็มี ยี่สิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคือค่อนข้างต้องการ นะส่วนไม่ต้องการอยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์แปด คือไม่ต้องการ เออนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวม การต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่นี่นะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เกินกึ่งที่ ประชาชนต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ แต่พอเข้ามาสำรวจ ความต้องการเรื่องการแก้บ้างว่าต้องการแก้ทั้งฉบับหรือว่าแก้เป็นรายมาตรา โดยเขาใช้กลุ่มตัวอย่างหกร้อยเก้าสิบสี่หน่วย ปรากฏว่า เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเจ็ด บอกว่าต้องการแก้รายมาตรา แล้วก็มี สิบเก้าจุดหนึ่งหก ต้องการแก้ทั้งฉบับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะครับว่าเอ๊ะนะครับ สรุปแล้วเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยความต้องการของประชาชนที่แท้จริงมันคืออะไร นะถ้าดูจากผลสำรวจของนิด้าโพล นะครับก็จะเป็นอย่างที่บอก แต่ถ้าผมสำรวจจากความต้องการของประชาชนจำนวนไม่น้อยจากการพูดคุย ผมว่าโดยส่วนใหญ่ต้องการแก้ทั้งฉบับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบ ก็ต้องยอมรับนะครับเป็นรัฐธรรมนูญที่เกิดจากการปฏิวัติรัฐประหาร อาจจะมีบางมาตราที่มันดี อยู่บ้าง นะแต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะในเรื่องคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติปัจจุบันผมก็ยังไม่เห็นบทบาทของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ หรือว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติจะช่วยพัฒนาบ้านเมืองได้ตรงไหนอะไรยังไงอันนี้เรายังมองไม่เห็นภาพ การเลือกตั้งสว อ่านะปัจจุบันยังใช้รูปแบบการเลือกไขว้ นะครับไม่ได้มาจากการเลือกโดยประชาชน นะครับอันนี้ก็ยังเป็นประเด็นปัญหา องค์กรอิสระ นั่นหมายถึงว่าบุคคลหรือการคัดสรรบุคคลในองค์กรอิสระ อำนาจขององค์กรอิสระ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ หรืออำนาจของปปช หรือคณะกรรมการเลือกตั้ง นะอันนี้จะมี บทบาทมีอิทธิพลต่อการบริหารประเทศอยู่มากพอสมควร ว่าบทบาทแค่นี้เพียงพอหรือไม่ อันนี้คืออุปสรรคที่เรามองกันแบบผิวเผินนะความจริงมีประเด็นปัญหาในรัฐธรรมนูญอีกมากอยู่พอสมควร นะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ นะหรือว่า ด้าน หลายๆเรื่อง นะครับด้านกฎหมายอย่างนี้เป็นต้น นะอันนี้ก็เป็นอุปสรรคต่อ การพัฒนา แต่ก็เอาละครับยังไงก็แล้วแต่นี่นะมันก็ต้องสนใจที่ประชาชนเหมือนกันว่า ประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการแบบไหนกันแน่แต่ว่าผลโพลก็คือโพลนะ นะครับเป็นการสำรวจกลุ่มตัวอย่างซึ่งถ้าเทียบกับประชาชนคนไทยแล้วเนี่ยก็ถือว่าน้อยนิดมาก นะประชาชนคนไทยเกือบเจ็ดสิบล้านคนแต่สำรวจคน หนึ่งพันสามร้อยสิบ คนอันนี้ก็ เขาก็จะเลือกกลุ่มตัวอย่างอยู่ที่ขอบเขตหรือการเลือกกลุ่มตัวอย่าง นะฮะแต่ว่าถ้าไปดูเรื่องพรบประชามติพึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่า อยู่ในระหว่างการพิจารณาของ ทั้งสองสภา คือทั้งสภาผู้แทนและวุฒิสภาวุฒิสภานั้นต้องการ ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าจะประชามติต้องใช้สองชั้น นะแต่สภาผู้แทนราษฎรนั้นเขาบอกว่าชั้นเดียวก็พอแล้วเนื่องจากสองชั้นมันจะแก้ยากเกินไป นะอันนี้ก็เป็นความเห็นสองสภาที่ไม่ตรงกัน นะครับสุดท้ายจะออกมารูปแบบไหนต้องคอยดู นะครับว่าจะแก้แบบจะประชามติแบบสองชั้น หรือว่ารอให้พ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรนั้นยืนยันตามมติเดิม นะถ้าเราไปดูเรื่องของไอ้ เกณฑ์การผ่านประชามตินะอันนี้อันนี้ผลสำรวจของนิด้าโพลนะ เป็นเรื่องเกณฑ์การผ่านประชามติโดยต้องมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์หมายความว่าเอาละเกณฑ์เนี่ยอย่างน้อยต้องมี ครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ นะครับไม่ใช่ ของผู้มาใช้สิทธิ์นะเอาของผู้มีสิทธิ์ขออภัยครับกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ นะคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอันนี้ถือว่าเยอะนะ นะครับปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนี่มีประมาณไม่เกินเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับโดยประมาณนะถ้าผู้มีสิทธิ์เนี่ยถือว่าโอ้เยอะ นะครับบอกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด เห็นด้วยมาก นะ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสาม ค่อนข้างเห็นด้วย เออ นะครับแล้วก็ สิบห้าจุดห้าศูนย์ ไม่เห็นด้วย สิบจุดสี่หก ไม่ค่อยเห็นด้วย อันแสดงว่า ถ้าตามผลสำรวจเนี่ยเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์อันนี้บอกว่า เกณฑ์ของการผ่านประชามติ นะพูดแล้วบางทีก็สับสนนะแต่ถ้ามารู้เรื่องกำหนด เกณฑ์การผ่าน ประชามติอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับเมื่อกี้บอกว่าเกณฑ์การผ่านประชามติโดยต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์หมายความว่าเกณฑ์นี้ต้องผ่านไปก่อน แต่ทีนี้พอมาเกณฑ์การผ่านนี้บอกว่าถ้าการผ่านประชามตินั้นคือได้เกณฑ์แล้วล่ะ แต่พอมาลงประชามติจะต้องผ่านก็คือประชาชนบอกว่า ห้าสิบเก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยกับครึ่งหนึ่งหรือกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ คือผู้มีสิทธิ์ก่อนกึ่งหนึ่งนะแต่พอมาใช้สิทธิ์บอกครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว แต่ ยี่สิบหกจุดห้าเจ็ด บอกว่าเห็นชอบต้องเอาเป็นเสียงส่วนใหญ่ก็พอนะเพราะเราไปกลั่นกรองครั้งแรกอยู่แล้วว่า ครึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เพราะฉะนั้นพอมาลงจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเกินครึ่งหรอก นะเอาเกินเออไม่ต้องไม่ต้องถึงห้าสิบหรอกเกินกึ่งก็พอแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นอีกความเห็นหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยนะครับ ประชาชน ต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือรายมาตรา เอา เอาของเราเนี่ยแหละครับ แบบตรงไปตรงมานะนัก ประชาธิปไตยนักแสดงความคิดเห็นผ่านรายการเรานี่แหละ ลองแสดงความคิดเห็นกันดีว่าอยากจะแก้เป็นรายมาตราหรือแก้ทั้งฉบับ อ่านะครับแน่นอนพรรคการเมืองวันนี้ก็พยายามผลักดันเรื่องการแก้ทั้งฉบับอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลเพื่อไทย นะก็พยายามผลักดันเรื่องนี้นะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ผมว่าผลสำรวจของโพลก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ พรรคการเมืองก็ต้องกลับไปคิดว่าโพลนั้นมีความเชื่อมั่นหรือเชื่อถือได้ขนาดไหนเพียงใด และความจริงของประชาชนนั้นต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้ง ฉบับหรือเพียงรายมาตรา แต่ถ้าดูความต้องการของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญ นะเพราะเกินกว่าครึ่งเยอะนะครับที่บอกว่าไม่ต้องการมีเพียง ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ คือไม่ต้องการเลยไม่ต้องการแก้คือหมายความว่าจะใช้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่แหละ แต่ท่านในมุมผมนะ ยังไงก็ต้องแก้ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับผมนะแล้วแต่ท่านยังไงก็ต้องแก้ครับว่ารัฐธรรมนูญนี้ ผมนี่ใช้คำว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่มันเป็นซากเดนรัฐประหาร อาจจะพูดแบบสุดๆไปหน่อย แต่ผมมันนักประชาธิปไตยที่ไม่ชอบเผด็จการ ไม่เอารัฐประหารโดยเด็ดขาด นะไม่ยกมือไหว้เผด็จการ แต่ผมมันเป็นคนอย่างนี้ นะครับ ไอ้พวกเผด็จการยึดอำนาจทั้งหลายแหละเจอหน้าผมจะไม่ยกมือไหว้ โดยเด็ดขาด นะฮะแต่ก็จะไม่ประทะเจอหน้าก็เดินเลี่ยงหนีเสียใครจะแนะนำก็รีบเข้าห้องน้ำซะก่อน <laughs> ใครจะแนะนำก็รีบเข้าห้องน้ำซะก่อน นะแต่ว่าไอ้ผมมันเป็นอย่างนี้ รัฐธรรมนูญปีหกสิบยังไงก็ต้องแก้ นะครับมีอุปสรรคปัญหาเยอะอยู่ในตัวรัฐธรรมนูญเอง นะอันนี้ก็ฝากท่านทั้งหลายลองช่วยกันคิดหน่อยดิวันนี้จุดประเด็นเรื่องนี้แบบสบายสบายสไตล์วันอาทิตย์นะครับนะว่าท่านคิดอย่างไรกับการแก้รัฐธรรมนูญ ว่าจะแก้ทั้งฉบับหรือจะแก้เป็นรายมาตรา นะอะไรจะดีกว่าอันนี้แต่ว่าต้องคิดในเชิงลึกเหมือนกันนะบางทีเราผิวเผินก็ลำบากเหมือนกันเอาเป็นว่าเอาเอาคิดกันแบบผิวเผินธรรมดาธรรมดาแหละปัจจุบันดีหรือมันดีไม่อะไรหรือไม่อย่างไรหลายท่านก็คงจะน่าจะสนใจอยู่ครับวันนี้ขออนุญาตจุดประเด็นเรื่องนี้ฝากท่านช่วยกันคิดและช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆหน่อยนะครับขอบคุณครับจำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ